Win นะครับ คู่ที่สองครับเบอร์มิงแฮมเจอกับนอริสนอริสชนะ สองหนึ่ง นะครับพี่โกให้นอริสไปนะครับเท่ากับ win นะครับคู่ที่สอง คู่ที่สามครับ คาอิโอวาเจอกับเซฟซี่พี่โกให้เซฟซี่ไปนะครับ เท่ากับเซฟซี่แพ้ไป หนึ่งศูนย์ ครับคู่นี้ lose นะครับแพ้ไปครับ แล้วก็บอล วี ไอ พี ที่พี่โกให้ไปนะครับ เบนฟิก้าเจอกับปากอสเดอร์นะครับ เบนฟิก้าชนะไป สามสอง นะครับที่พี่โกให้ไปคือเบนฟิก้าชนะไปนะครับก็คือ win นะครับ โอเคครับสรุปของเมื่อวานของวันนี้นะครับ วันที่สามสิบเอ็ด ชี้เป้าไปครับคู่ที่หนึ่งครับเตะเวลาตีสองนะครับลิเวอร์พูลเจอกับนิวคาสเซิลนะครับ อันนี้พี่คู่ที่หนึ่งพี่โกให้ลิเวอร์นะครับ โอเคครับพอลิเวอร์อยู่อันดับที่สิบสองจะเปิดบ้านต้อนรับนิวคาสเซิลอันดับที่สิบนะครับ เราเล็งเป้าไปที่ลิเวอร์พูลนะครับคู่ที่หนึ่งคู่ที่สองครับซามโดเรียเจอกับลาซิโอเตะเวลาห้าทุ่มครึ่งนะครับ คู่ที่สองพี่โกให้ลาซิโอครับ โอเคลาซิโอเพราะว่าอะไรครับ ซามโดเรียอยู่อันดับที่สิบแปดนะครับ เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของลาซิโอลาซิโออยู่อันดับที่ห้า ลำดับดีกว่ามากครับก็เลยไปที่ลาซิโอนะครับ คู่ที่สามครับ ลินเจอกับนิสนะครับ ลินเจอกับนิส ลินเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของนิสลินตอนนี้อยู่ลำดับที่หกของตารางนะครับ นิสอยู่ลำดับที่สิบแปด แต่ฟอร์มฟอร์มตอนนี้ลินกำลังมาแรงครับพี่โกให้ลินแล้วครับ คู่ที่สามครับ ไปเจอกับบอล วี ไอ พี บอล วี ไอ พี พี เอส วี ไอโฮเฟน เจอกับโวเลนดัมนะครับ คู่นี้ เป็นบอลของลีกฮอลแลนด์นะครับ พี เอส ไอโฮเฟน อยู่ลำดับที่สามนะครับเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของโวเลนดัมอันดับที่สอง แน่นอนอยู่แล้วครับเราต้องเล่นไปที่เจ้าบ้านนะครับเพราะลำลำดับที่ดีกว่า นะครับพี่โกให้ตัวนี้ครับ โอเคครับเราได้ไปแล้วครับคู่ที่หนึ่ง ลิเวอร์พูลคู่ที่สองลาซิโอคู่ที่ไฮโฮเฟนนะครับ โอเคครับสำหรับวันนี้ถ้าใครอยากเข้ากลุ่มนะครับเดี๋ยวมันจะมี ตัวสแกนนะครับถัดไปนะครับรอสแกนได้เลยครับโอเคครับครับไว้พบกันนะครับพรุ่งนี้ครับสวัสดีครับ